เฮ้ มาแล้ว
ครับวันนี้เราอยู่วัดเขาตะแบกนะครับกับครอบครัว นะครับวันนี้เราจะมาเที่ยวกันที่นี่เดี๋ยวบรรยากาศเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับเด็กๆไป
ไม่หายเลย
วันนี้ Tenrin Family Channel ก็พาเที่ยว
มีลิงไหมอะภูเขา
ต้องไปดูครับไป Tenrin Family เดินไปดูเร็ว ไปกัน Tenrin Family ครับพาเพื่อนๆชมเร็ว
ลิงมีด้วยค่ะ
โอเคค่ะ ไปกันตาม Tenrin Family อยู่ไหนอยู่บนภูเขาด้วยเลยอ่ะไป ธรรมชาติมากเลยครับตรงนี้
มันสูง เรื่องสูงอะไร
ไป ราชบุรีอะไรที่ผมไปนะครับคล้ายๆกันเลยสวยมากจริงครับ นี่แม่เมย์ก็กำลังเดินถ่ายรูปเด็กๆมายืนตรงนี้ครับเด็กๆ เดินครับเพื่อนๆครับตอนนี้เดินกันอยู่นะครับ เดินกันเรื่อยๆชิวๆ
นี่เอาทิ้งมานี่
โทษ
สนุกมากเลยครับนี่ครับมันมีลิงด้วย
สนุกไหมครับเด็ก
สนุกค่ะ
ๆก็เดินเที่ยวกันนะครับอะไร ไปดูดิ
เดเอเกเด
นะครับตอนนี้ก็เดินช้าแล้ว <laughs> พยายามแม่เมย์แล้วเมย์ โอ้เพื่อนๆครับ มาแล้ว
อยากขึ้นไปบนนั้นอ่ะ
โอ้ทางลงนะครับ
ซื้อตั๋วครับเพื่อนๆซื้อตั๋วผู้ใหญ่40นะครับเด็กไม่เกิน120เข้าฟรี
ถึงแล้วครับสะพานกระจกสกายวอล์ก
นะครับก็ต้องผู้ปกครองจับมือเด็กๆด้วยนะครับเพราะว่ามันเสียวมากจริงครับ
เทเลน จุดเปลี่ยนรองเท้านะครับ โอ้ยเพื่อนๆครับดูครับเทนยืนตรงกลางลูก กลัวไหมลูก โอ้
บ้านเมืองไทยจะเริญก้าวไปทัดเทียมทัน
เพื่อนๆดูครับความสูง แล้วเพื่อนครับสะพานกระจก โอ้ สวยจริง มองข้างหน้า เทนมาครับเทน
วันนี้แดดร้อนมากเลยนะครับ แม่เมย์ก็แวะถ่ายรูปตามข้างทางสวยงามมากเลยครับ เราลงกันดีกว่าครับ
ให้รอ เชิญลงไปครับ จับดีๆจับดีๆ
ลงมาจากเขาแล้วนะครับ ตอนนี้เรากำลังเดินไป รถนะครับ ไปเลยว้าวบรรยากาศข้างทางนะครับ วิวสวยมากเลยครับ อ่างเก็บน้ำก็สวยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ไปก่อน บ๊ายบาย